เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า แล้วก็ท่านที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin เราก็เน้นย้ำกันเสมอนะครับเราเป็นช่องอีกหนึ่งช่องทางเลือก ให้กับคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรหรือว่าคนที่มีเหรียญกษาปณ์มีธนบัตรบางทีหลายๆท่านมีเหรียญผ่านมือวันหนึ่งมีจำนวนเยอะนะครับแต่หลายๆคนหลายๆท่านก็ไม่ทราบว่าเหรียญนั้นมีราคาหรือไม่ ช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน อีกในหนึ่ง ครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ครูโด่งก็จะนำเหรียญกษาปณ์ อีกหนึ่งพ.ศ.นะครับก็คือปี 2556 ซึ่งครูโด่งก็เพิ่งได้มาใหม่เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญ1 บาทที่หายาก สำหรับปี 2556 ใครมีเหรียญปี 2556 แล้วครูโด่งแนะนำนะครับอย่าเพิ่งใช้ตรวจสอบตามที่ครูโด่งบอกก่อน เหรียญปี 2556 จำนวนการผลิตเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆแล้วก็ครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมืออยู่ในออมสินของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านแน่นอน ลองดู ไม่ยากนะครับ ไม่ยากมาดูวิธีการตรวจสอบนะครับเหรียญการออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น นี่ครับผมวัดพระแก้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านหูหรือว่าด้านหัวด้านก้อยเห็นไหมครับ ปี 2556 ดูให้ดีอีกครั้งนะครับ นี่เหรียญแบบนี้เป็นพระเศียรเอียง เห็นไหม ไหมครับหมุนอีกทีหนึ่งนะแบบนี้เป็นพระเศียรเอียง เห็นไหมครับ หรือว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวหลายคนอาจจะครูโด่งหมุนแปลกๆอ่ะเดี๋ยวใช้แม่เหล็กดูดดีกว่านะครับดูใหม่นะ นี่คือพระเศียรเอียง ดูนะครับนี่เป็นพระเศียรเอียง เห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามีราคานะครับ ปี 2556 ราคาแบบนี้มีนะครับ ก็อยู่ที่100อะไรอยู่ประมาณนี้แหละพระเศียรเอียงแบบนี้ มาลองดูเหรียญนี้ นี่ครับผมเหรียญนี้ครูโด่งก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะสัมผัสเท่าไหร่เพราะว่าไม่อยากให้เป็นรอยนิ้วมือเนาะปี 2556 แบบนี้ถือว่าหายากนะครับ ดูนะ ดูนะ นี่ครับผม นี่คือเหรียญ1 บาทปี 2556 ที่เป็นพระเศียรตรง ดูอีกครั้งนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูอีกครั้งนะครับ ที่เป็นพระเศียรตรง เห็นไหมครับ นี่เป็นพระเศียรตรง เอาให้ดูนะครับ นี่ของแท้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครูโด่งยังเชื่อว่ามีอยู่ในระบบหมุนเวียนอีกนะครับ เนี่ยใครมีพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ500 600 700 บาท ครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะครับ จับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดู ถ้าเป็นพระเศียรตรง ปี 2556 เข้ามาพูดมาคุยกัน ถือว่าเป็นอีกเหรียญที่หายากนะครับ พระเศียรตรงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า error coin ของแท้ด้วย ดูให้ดีนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากโบลหรือว่าน็อตนะครับ ที่ยึด insert เอาไว้มีปัญหานะครับ คือเกิดการคลายตัว ก็เลยทำให้เจอแบบนี้ นี่ครูโด่งก็ได้มาเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้พระเศียรตรงปี 2556 ก็ได้มา2เหรียญ3เหรียญแล้ว ลองดูนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ หวังว่าจะได้ความรู้บ้างนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.